สวัสดีพี่น้องชาวโลก พี่น้องชาว ไทย พี่น้องชาว เพื่อนบ้าน ทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมอยู่ วันนี้ผมก็ได้ไป พบกับคุณ <laughs> ไม่ใช่คุณ อาจารย์ขุนทองนะครับอาจารย์ขุนทองอ่ะ เป็นผู้ที่นำไพ่เนี่ยเขาเรียกไพ่ทาโร่เนี่ย ไพ่ทาโรตเนี่ย เนี่ยครับ The Rider Tarot ทาโร่อ่ะทอทหารกลัน นี่คือชื่อจริงของเขาไพ่อาทิตย์ แต่ไพ่ยิปซีเนี่ยอาจารย์ขุนทองก็เป็นคนเรียก เรียกเป็นคนแรก แล้วเขาก็เป็นคนแรกที่เอาเข้ามาในประเทศไทยด้วย นะครับ วันนี้ผมก็ ออกอาการป่วย เขาก็ออกอาการป่วย ผมก็ไปหาไปเยี่ยม อาจารย์ทองนี่เขาเปิดไพ่เช็คดวงตัวเอง เป็นประจำครับ แล้วเขาก็ได้ เขารู้สึกได้ อาจารย์ขุนทองนี่กับไพ่ยิปซีเขา สัมพันธ์ผูกพันกันมาก ถึงได้ไพ่เดทเนี่ยเขารู้ว่าเกิดอะไรนะครับ เขาก็ เหมือนว่าเขาอยากจะเขาจะบวช ผมก็เลยสงสัยทำไมต้องอยากบวช ผมก็ไป ไปหาแล้วก็ได้คุย นะครับ ใส่มาเลย มึงก็กูได้ไพ่เดทไง แล้วไปหยิบทำไม ไพ่ตั้งเยอะแยะ อ่ะ กูจะรู้ไหม ไม่รู้ไง ไม่รู้ไง แต่ก็ไม่ต้องหยิบมา เพราะหยิบมาก็ไม่เอาไง ไม่เอา มึงจะบ้าเหรอ ก็ภาษากวนๆผมครับ ผมกวนๆตีนนะครับ <laughs> ผมจะกวนเนี่ย เออ คือ จากขุนทองอะเขา เซียนระดับนี้แหละ เขาก็คงรู้แล้วครับ ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับชีวิต ก็เลย ผมก็ได้นั่งคุยได้ถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เพื่อยืนยันว่าผมได้ไปจริงๆนะครับ แต่ว่า อย่างว่าแหละครับ คล้ายๆกันอาจารย์กับผมเนี่ยนิสัยคล้ายๆกันเนี่ยตรงไปตรงมา ครับ ปาก ปากนี่ใส่แหลกใส่เยอะใส่เยอะใส่ มันก็เลย อาจจะมีคำไม่สุภาพบ้างอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากชมก็ แสดงความคิดเห็นมานะครับ ผมจะให้ท่านชมนะครับ แล้วเขาก็มีการดูดวงด้วยพอดีมีคนมาเรียนดูดวง ใช้ผมสอนเฉยเลย ผมก็สอนไปนิดๆหน่อยๆแล้วอาจารย์เขาก็สอนต่อ นะครับอ่ะนะครับมาเข้าเรื่องของเรานะครับ วันนี้เป็นวัน วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สอง สอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ผมจะเปิดไพ่นะครับ จริงๆมันต้องเปิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ว่ามันมีภารกิจช่วยเหลือชาวโลกนี่แหละครับ หน้าที่นะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดงั้นก็จะเปิดเลยวันนี้วันเสาร์นะครับ วันที่สองถึงวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะชมครับ ชมเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ที่เจ็ด ที่แปด ที่เก้า ที่สิบอ่าเรียบร้อยครับคนเกิดวันเสาร์ เตรียมพบความบันเทิงของท่านครับผม ดูกับสิงห์ยิปซีชีวิตดีทุกคนครับ ไม่ดีก็จะทำมันดีอ้าว Temperance นะครับ ไพ่ใหญ่ Temperance คือการเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยทางธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นท่านเองก็ได้ นะครับ แต่เปลี่ยนแน่นอนเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวแน่ๆครับชีพจรรองเท้าเผลอๆนู่นนะไปต่างประเทศต่างประเทศอะไรนู่นนะข้ามน้ำข้ามทะเลเลยนะครับอันเนี้ย สถานการณ์มันขึ้นเป็นไพ่ใหญ่ถือว่ามันเป็นด้านบวกของชีวิตอ่าหนึ่งดาบ ลุยๆดื้อๆลั้นๆหน่อยนะครับ อ้าวชัยชนะอยากได้มาก็ต้องลุยครับอืม ลุยด้วยสติและสมองครับสิบไม้เท้าคือการงานที่มันเยอะไปหรือเปล่า อือ คุยถือถ้วย นั่งก้มหน้าเศร้า ไม่ได้เล่าความเท็จไม่เล่าอะไรเลยเก็บอมไว้อย่างเดียวอ้าวนี่ควีนถือดาบอันนี้ควีนถือถ้วยนี่ควีนถือดาบนะครับ ยังยืนยันว่ากูจะลุยไพ่ The Moon หงอยหงอยเริ่มมาหงอย อ่าหนึ่งไม้เท้าครับผม นี่มาทั้งพี่ทั้งน้องนี่ลูกพี่อันนี้คือลูกน้อง เก้าดาบนี่ก็ อะไรอ่ะ เงียบเหงาว้าเหวอะไรประมาณนั้นนะแบบ ฟุ้งซ่านเลอะเทอะเปื้อเปื้อนไปเรื่อยครับ ไพ่ใหญ่มีสองตัวครับมีไพ่เออสามตัวมี The Moon มี Temperance แล้วก็ The The Hero The Hermit อืมไพ่ฤาษีนะครับ ดูภาพรวมสถานการณ์เนี่ยดูไพ่นะท่านดูที่หน้าไพ่ ไม่มีไพ่การเงิน ไม่เด่นแล้ว ไพ่ความรักก็ไม่เด่นแล้วมีแค่ตัวเดียวเลย ทำไมอะชีวิตชีวิตคนวันเสาร์มันต้องลุย ต้องลุยหาช่วงหาจังหวะเหมาะให้ตัวเองพักผ่อนหย่อนใจให้มันสบายสบายไม่ได้เลยใช่ไหมไพ่ไพ่ของ ไพ่ของความโคตรจะคิดอ่ะโคตรจะคิดเยอะอ่ะ ตั้งสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่เนี่ยชัดๆเลยเนี่ยไอ้นี่ก็ใช่นะ <laughs> เข้าไม้เท้าเนี่ยเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่เงี้ยเนี่ย ไอ้ที่อยู่ก็ อยากไปไอ้ที่ไปก็อยากจะอยู่อย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ดั่งใจเออคุณแม่ไม่ปลื้ม <laughs> เออ ในที่สุดแล้วอ่ะมันก็คือตัวเราอ่ะครับก็คือทัศนคติหรือวิธีคิดอ่ะมันมันทำให้ มันทำให้เราเป็นไปตามนั้นอ่ะนะครับมันกำหนดเราอ่ะโดยเราอ่ะเป็นคนกำหนดด้วยความคิดอ่ะสั่งตัวเองสั่งจิตตัวเองสั่งไปเรื่อยครับอย่าคิดนะว่ามันว่าที่คุณคิดย้ำคิดย้ำย้ำไปย้ำมาย้ำบ่อยๆเรื่องซ้ำๆเดิมๆอ่ะอย่าไปคิดว่ามัน จะเกิดหรือไม่เกิดมันเกิดแน่ๆครับถ้าคุณมีอารมณ์ร่วมจริงอะครับ มีอารมณ์ร่วมจริงมันเกิดแน่ๆอารมณ์ร่วมเรื่องถูกรางวัลที่หนึ่งเงี้ยลอตเตอรี่ไม่มีหรอกครับไม่มีไม่ค่อยจะมีคนมีคนอารมณ์ร่วมครับแต่ถ้าถูกกินน่ะมีอารมณ์ร่วมเยอะเช่นกันเนี่ยดูเนี่ย นั่งก้มหน้ายืนก้มหน้า ลุกขึ้นมาจากเตียงมาก้มปิดหน้าไอ้นี่ก็พระจันทร์ก็ก้มหน้าเศร้าสร้อยหงอยเหงา เมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่า คุณต้องฝืนใจตัวเองที่จะพร้อมที่จะเปลี่ยน หรือมันจะมี รู้ว่ามันจะมีเหตุอะไรที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต ตัวเองอ่ะจะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันหรือเปลี่ยนแปลงการงานเปลี่ยนแปลงหน้าที่เปลี่ยนแปลงสีฟัน <laughs> เป็นทั้งหมดนะครับ เล่นของเลยครับ มันเป็นได้ทั้งหมดนะครับเมื่อรู้มันก็เลยเกิดความเครียดแหละครับเครียดเครียดแล้วก็คุยกับตัวเอง จะปรึกษาใครดีครับ Temperance น่ะผมแนะนำว่าคุณ จัดการเปลี่ยนตัวเองคุณดีกว่านะครับจัดการในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณควบคุมมันได้กำหนดมันได้คุณก็จัดการเปลี่ยนแปลงมันเลยนะครับ เล่นก่อนเลยก่อนที่มันจะเล่นเราเล่นมันก่อนเลยนะครับ Temperance เนี่ยยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนเองจะปล่อยให้ชะตาโชคชะตามันลากคุณไปเปลี่ยนนะครับ อ่ะนึกดูนะครับนึกดู <laughs> นะครับ ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งสุดๆมากๆนะ จะเรียกว่าครั้งนี้มัน โห อย่างหนักนี้อย่างแรงนี่มันเจออะไรที่มันอย่างแรง ไม่ต้องมีตกไปหวั่นไหวเลยครับ เป็นคนน่ะเกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยังไงก็เจอ เรื่องดีๆเรื่องแย่ๆมันเจออยู่แล้วควรจะดีใจที่เจอเรื่องแย่ๆเพราะหลังจากเรื่องแย่ผ่านไปมันจะกลายเป็นเรื่องดีดีดีมากๆ Temperance เนี่ยมันการเปลี่ยนแปลงในแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่คนไม่ชอบอ่ะ ธรรมชาติของคนเนี่ยธรรมชาติของคนเนี่ยมันไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงครับชอบชอบอะไรที่เหมือนเดิมๆที่ทำแบบซ้ำอยู่เออมันดูลงตัวมันถึงจะดูอึดอัดแต่แม่งรู้สึกว่าเออมันมันใช่แล้ว คือทำอะไรสมมติทำงานเนี้ยก็เบื่อที่ทำงานอุ้ยเจ้านายก็ใช้จังลูกน้องก็ไม่ค่อยได้ดังใจเพื่อนก็รุมนินทาคอยจะแทงข้างหลังรู้สึกแม่งอึดอัด แต่ก็อยู่อะ ก็ยังยังอยากอยู่แต่พอ Temperance ขึ้นมาหรือจะเกิด การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็เริ่มต่อต้านนะเป็นทุกคนนะครับเป็นแทบทุกคนนะครับมันจะต่อต้านความเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเปลี่ยนแปลงนั้นจะดีหรือไม่ดีนะครับมันโดยธรรมชาติของคนอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงมันมันรู้สึกมันไม่อยากมันคือมันเหมือนว่ามันชินอยู่แล้วอะชีวิตนี่มันชินอยู่แล้วอะแต่จะ ให้กูเปลี่ยนไหมไงเฮ้ย กูไม่เปลี่ยนได้ไหม มึงไม่เปลี่ยนดิดวงชะตาเปลี่ยนให้มึงนะเว้ยมึงจะเอาไงอะ เออเว้ยเออ บางครั้งบางทีคุณก็อาจจะอยู่ในที่สิ่งแวดล้อมมันไม่ดีครับสิ่งแวดล้อมมันเป็นพิษสิ่งแวดล้อมมันทำให้เราย่ำแย่สิ่งแวดล้อมแม่งชวนให้เราจิตตกมันชวนให้เราอ่อนไหวทางความคิดมากครับ ซึ่งก็คือไพ่ตัวนี้อืมแล้วก็ตำแหน่งก็ตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่แปดเนี่ยที่พักที่อยู่อาศัยที่ทำงานหรือรอบตัวคุณมันเป็นยังไงฤาษีนี่โดดเดี่ยวเลยเหมือนคนจำศีลเลยเหมือนแบบ สันโดษเอกเทศไม่ขึ้นตรงต่อใครเลยนะครับ ไม่ต้องดู ไม่ต้องถึงก็ดูลงลึกถึงการงานนะอะอยากทำมันใหม่แล้วแต่ทำที่มันหนักๆอยู่ไอเนี่ย ก้าวไม้เท้าเนี่ยอยากเปลี่ยนงานแน่ๆแต่กลัวไม่ได้ดีดีเท่าเดิมตัวว่าจะแย่กว่าเดิมแต่ใจก็อยากไปนะเออยังไม่ไปแล้วจะรู้ได้ไงครับยังไม่ลงมือทำแล้วจะไปรู้ได้ไง ถ้าคุณจะคิดชี้นำคุณคิดชี้นำในเรื่องดีๆนะครับ จะไปคิดชี้นำในเรื่องที่มันไม่มันแย่ๆทำไมครับ เรากำหนดได้นะครับจริงๆเนี่ยเรากำหนดชีวิตได้ด้วยด้วยพลังจิตที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ย ขอให้คุณเชื่อเท่านั้นเองครับการเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณอยู่แล้วคุณต้องคิดทบทวนมาให้ดีอยู่แล้วถึงคุณไม่คิดจะเปลี่ยนไม่คิดจะเริ่มอ่ะมันก็จะดึงให้คุณเริ่มแน่ๆครับ ทำใจเถอะแม่จำเนียนเอ้ย <laughs> อืมทำใจยอมรับซะเถอะไอ้แผน <laughs> โดนแน่ นะครับอ่ะ เรื่องการเงินไม่มีใช้เงินขึ้น มันแปลว่าไม่โดดเด่นไม่ใช่ว่าคุณจะยากจนไม่มีเงินใช้ไม่เกี่ยวมัน แค่ไม่โดดเด่นนะครับไม่โดดเด่น การงานการเงินอ่าเรื่องความรักอ่ะความรักเนี่ย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไพ่ถ้วยมันก็รู้แล้วว่า เผลอๆบางทีนี่คืออกหักใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะ บางคนนะเออบางคนนะอาจจะเป็นบางคนนะคงไม่เป็นกันทั้งคนวันเสาร์ที่ดูทุกคนคงยังไม่เป็นเรื่องเดียวกันหรอกครับแต่ถึงไพ่มันไพ่ถ้วยความรักมันจะขึ้นมาตัวเดียวแต่มันเป็นความรักที่อมทุกข์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ถูกทิ้งถูกอกหักเนี่ยก็สองใบเนี้ยแน่ๆครับผมเคยอกหักมาก่อนผมก็ได้อย่างเงี้ยครับแล้วปกติผมก็ไม่ค่อยดูดวงตัวเองด้วยใครที่ชอบถามเนี่ย เฮ้ยหมอดูเคยดูดวงตัวเองมั้งมันเนี่ย จะดูทำเหี้ยอะไรครับผมก็รู้ชีวิตผมดีอยู่แล้วครับผมจะดูทำไมครับเออเฮ้ยหมอดูไม่ดูตัวเองเหรอว่าจะซวยว่าจะ ไม่ครับซวยก็ ซวยก็ลุยครับไม่ไม่ซวยก็ลุยครับลุยอย่างเดียวครับ เนี่ยครับนี่แทงสวนอย่างเดียวครับ <laughs> ผมบอกแล้ว ถ้าเราคิดสู้เราต้องรู้ว่าเราสู้กับใครศัตรูเราเป็นอะไรจุดอ่อนมันคืออะไรเราจะ อะไรอะ เอาชนะมันได้อะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช้คำว่าชีวิตต้องสู้ผมไม่ใช้ครับผมใช้คำว่าชีวิตคือการเรียนรู้ครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้มันก็คือ กูคิดในใจกูสู้มึงแน่แต่กูไม่แสดงออก ไปประกาศว่าสู้ชีวิตเจอชีวิตสู้กลับแล้วเป็นไงอ่ะไปไม่เป็นเดี้ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ชุดนี้บอกเลยว่าคุณทำใจยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นดีกว่านะครับดีกว่าที่คิดจะ ไปแข็งขืนนะครับเพราะว่ามันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความอะไรอ่ะ มันชวนให้จิตตกอ่ะมันชวนให้ยิ่งแย่หนักเข้าไปอ่ะนั่นน่ะคือไพ่ที่มันบอกนะหน้าไพ่มันขึ้นนะครับ Temperance เนี่ยวิธีแก้เคล็ดเนี่ย หรือปรับสมดุลใหม่ให้ชีวิตเนี่ยตามสถิติเนี่ยคือการข้ามน้ำข้ามทะเลหรือข้ามแผ่นดินนะครับแผ่นดินที่เป็นแผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นดินใหญ่ข้ามไปยังอีกแผ่นดินหนึ่งที่มีน้ำล้อมรอบอย่างเงี้ยอย่างเช่นข้ามไปเกาะอย่างเงี้ยอย่างถ้าคุณอยู่กรุงเทพเนี่ยจังหวัดนนท์ใกล้ๆคุณก็ข้ามเกาะไปเกาะเกร็ดอย่างเงี้ยซึ่งมันอยู่กลางแม่น้ำเนี่ยเออประมาณเนี้ยเป็นการแก้เคล็ดนะครับเพื่อจะไปคุณจะไปเกาะสมุยเกาะ ลันเตาเกาะอะไรสารพัดเกาะคุณก็ไปได้หมดนะครับถ้าคุณมี ศักยภาพเพียงพอที่จะไปยิ่งนานยิ่งดีครับมันปรับสมดุลใหม่เพื่อให้ ไอ้สิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายรอบตัวเราเนี่ยรอบตัวเราเนี่ยให้มัน ให้มันมึงปวดของมึงไปมึงวุ่นวายมึงไปเดี๋ยวกลับมาทุกอย่างมันก็เข้าที่เข้าทางเราเข้ามาโป๊ะถูกจังหวะดีทุกอย่างดีเลยเลิศขึ้นมาเลยคือหนึ่งนะครับ อ่า โดยสุขภาพโอ้ สุขภาพย่ำแย่เอาจิตตัวเองทำร้ายสมองตัวเองอยู่นะครับ อย่าทำอย่างนั้นเลยไม่ดีหรอกครับเชื่อผม ไอ้โศกเศร้าเสียใจอะมันก็มีกันทุกคนน่ะไอ้การอะไรที่ต้องฝืนใจทำนู่นทำนี่มันก็เป็นเรื่องปกติอะครับอืม สมมุติว่าคุณมีแฟนเพิ่งรักกันใหม่ๆเลย กิน พี่หนูชอบกินอันเนี้ยแล้วพี่ต้องกินด้วย คุณจะต้องกินไหมล่ะคุณก็ต้องกินอ่ะทะเลาะกันใหม่ๆใช่ไหมเหมือนจีบกันใหม่ใหม่ๆอ่ะอืมบางครั้งมันก็ต้องยอมฝืนนะครับแต่ ไม่ใช่ว่าจะยอมไปหมดซะทุกอย่างนะครับเราก็รู้สึกว่า เราก็ต้องมีพลังอยู่ในตัวนะครับพลังพลังจิต พลังใจที่มันแข็งกล้าอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเขามาแรงกว่าเราเขามาแรงกว่าเราเราก็ต้องยอมเขาก่อนผ่อนลงมานะครับแกล้งเหมือนจะยอมแพ้แต่ไม่ยอมแพ้หรอก <laughs> ไม่ยอมกูแกล้งไปทำท่ายอมแพ้แต่ไม่ยอมแพ้แต่เพียงว่ามันสู้อะไรไม่ได้ตอนเนี้ย เราก็ต้องดูแลตัวเองครับปรับทัศนคติปรับวิธีคิดปรับวิธีทำนะครับอย่างที่ผมบอกครับข้ามน้ำข้ามทะเลไปออกจากสิ่งแวดล้อมที่มันเดิมๆที่มันวนเวียนซ้ำซากมันทำให้จิตตกจิตหลอนนะครับ ชะตาของคุณเกิดวันเสาร์มันก็อย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับโดยสถิติทางโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่บุกบั่นฝ่าฟัน โอ้โหลุยป่าราบลุยเละเทะอะครับยากไม่เคยได้อะไรง่ายๆในชีวิตนะครับ นั่นแหละครับ แต่เมื่อมันเกิดมาแล้วอ่ะ เราเป็นคนคนนี้แล้วอ่ะเราได้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้ว ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอุ่นๆอยู่ผ่านเข้าออกในรูจมูกเราเนี่ย เราก็ต้องใช้ชีวิตดำเนินต่อครับ ก็เรื่องไม่ดีเรื่องเศร้าเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่ก็ ปล่อยปล่อยมันทิ้งบ้างนะครับอย่าไปเก็บไปสะสมมันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นหรอกครับนะเชื่อผมครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณที่เกิดวันเสาร์นะครับประจำวันที่ สอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่แปดนะครับ บางครั้งผมก็ พูดวันถูกแต่ไปพิมพ์วันผิด พิมพ์วันผิดก็มาพูดวันถูก ก็อย่าได้สับสนครับคือบางครั้งมันก็ ไม่ได้ดูอะปฏิทุงปฏิทินอะไรเนี่ยถ้าคนที่ไม่มีงานประจำเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้ครับ แต่ผมก็มีเป็นลูกจ้างประจำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็ยังลืมเลย ลืมวันที่นะ จันทร์อังคารพุธนี่ไม่ค่อยลืมหรอกแต่ลืมวันที่ อ่ะนะครับขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมที่เสียสละเวลาเข้ามาชมนะครับ มันอาจจะไม่ได้ดีดั่งใจเราทุกเรื่องนะครับแต่บางเรื่องอ่ะ ไม่มีอยากเจอหรอกไม่มีใครอยากเจอเรื่องแย่ๆเรื่องร้ายๆแต่เราก็ต้องเจอครับมันเป็นธรรมชาตินะครับ สู้ไม่ได้ก็เป็นพวกมันไปนะครับเรียนรู้ไปพร้อมกับมันนะครับ หาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันร่วมกับมันให้มีความสุขที่สุดนะครับ แค่นั้นเองไม่ต้องมีอะไรมากครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมหวังว่าท่านนะครับจะได้แง่คิดมุมมองอะไรใหม่ๆทำให้ชีวิตเรามีความสุขใช้ชีวิตอย่างสุขสบายให้ได้นะครับ แล้วก็ นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อยากจะให้ช่องนี้มันเติบโตนะครับช่องนี้เติบโตผมก็จะมีความสุขนะครับที่ผมจะได้ใช้วิชาหรือสิ่งที่ผมเรียนรู้และความรู้ที่ผมมีนะครับช่วยเหลือผู้ที่เขาลำบากนะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้เยอะๆนะครับอะไรดีๆก็ส่งต่อไปนะครับ เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีได้นะครับถ้าคุณสวดคาถา ยันทุนนะครับไปเปิดอินเทอร์เน็ตเปิดหนังสือพระ สวดเลยเนี่ยอยู่ๆแล้วหลับฝันร้ายแล้วตื่นขึ้นมานะอืมอย่าเพิ่งพูดกับใครเข้าห้องน้ำไปปล่อยของก่อนมีอะไรอยากปล่อยปล่อยออกไป แล้วกลับมากับหมอนปุ๊บ สวดคาถายันทุนสามจบ และกราบสามครั้งแล้วก็ตั้งจิต ขอให้ฝันร้ายๆจงกลายเป็นฝันดีๆอ่ะนี่คือเคล็ดลับ ของคนฝันร้ายนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ